โรงเรียนไทรงามพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมศึกษาประจำอำเภอไทรงาม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากำแพงเพชร เปิดจัดการเรียนการสอนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 ปัจจุบันมีนักเรียนจำนวน 764 คน มีคณะผู้บริหารประกอบด้วย นายบรรจบภูโสดา ผู้อำนวยการสถานศึกษา นายทวนชัยภูนคร รองผู้อำนวยการสถานศึกษา และนายอุปถัมภ์ปานกุล ผู้ช่วยผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนไทรงามพิทยาคม มีการปรับปรุงและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา และตอบสนองความต้องการของชุมชน ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนไทรงามพิทยาคม ร่วมกับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกำแพงเพชร พัฒนาหลักสูตรรายวิชา เป็นรูปแบบห้องเรียนอาชีพในสถานศึกษาระดับมัธยมศึกษา ให้กับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 โดยการพัฒนาหลักสูตรดังกล่าว เป็นการพัฒนาหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้น ตามแนวทางการพัฒนาหลักสูตรระยะสั้น ประกอบด้วย รายวิชาขยายพันธุ์พืช และรายวิชาช่างเชื่อม ในการนี้ศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร ได้จัดทำหนังสือบันทึกข้อตกลงระหว่าง ศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกำแพงเพชร และโรงเรียนไทรงามพิทยาคม เมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ณ สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดกำแพงเพชร จากการเปิดภาคเรียนที่ 1/2564 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด-19 ทำให้สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ได้ในรูปแบบออนไลน์เชิงทฤษฎีเท่านั้น ยังไม่สามารถจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบการลงมือปฏิบัติจริงได้